หนาวจังเลย
โอ้ยโอ้ย
เออ
นั่นนั่นนั่นหนาว
นี่แน่นี่แน่
เจอของฉันบ้าง
นี่แน่
นั่นนั่นนั่นน้อยเจ้าพวกแมลงมามามาไม่หนาวเลยเหรอนั่นน่ะเฮ้ย
โอ้ยน่าสนุกจัง
แต่แต่พวกแมลงใส่อะไรคลุมตัวไว้ด้วยครับหัวหน้าดูสิ
อ๋อ
เลยไม่หนาวน่ะ
แบบแบบนี้นั่นนี่เองรู้แล้ว
โอ้ย
นี่แน่ <laughs> สนุกกันนักใช่ไหมนี่โดนซะมั่ง
อะไรเนี่ย
มีผ้าคลุมตัวแล้วอุ่นจังดีดีรู้งี้ใส่เสื้อผ้าตั้งนาน
จริงด้วยเห็นด้วยไอเดียหัวหน้าดีๆจริงเลยครับ
โอ้งั้นขอพวกเราเล่นด้วยคนนะ
ก็ได้เอาที่สบายใจไปเลย
งั้นนี่แน่
เฮ้ยงั้นจัดไปเลยพวกเราเฮ้ยลุย
โอ้ยโอ้ยข้าจะเก็บกดนะพวกเนี้ยเฮ้ย
ปะโอ้ยมันจังเลยเฮ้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 ยทำไมมันหนาวมันเดิม
โอ้ย
หนาว
อ้าวสวัสดีครับน้องๆพี่ข้าวเพิ่งจะวิ่งออกกำลังกายเสร็จเลยครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันต่อสบายๆในบ้านกันดีกว่าเนาะไปครับ มาแล้วเห็นไหมครับว่าพี่ข้าวมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอาตอนแรกเนี่ยพี่ข้าวใส่ชุดกีฬาใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้มาเจอน้องๆพี่ข้าวก็เปลี่ยนมาใส่ชุดที่สบายๆแบบนี้แต่เอ๊ะทำไมพี่ข้าวเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปวิ่งแต่แรกนะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้มันวุ่นวายอ่านั่นก็เป็นเพราะว่าเสื้อผ้าแต่ละชุดแต่ละตัวเนี่ยนะครับทำมาจากเส้นใยที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับเอ๊ะแล้วเส้นใยเนี่ยมันทำมาจากอะไรแล้วเส้นใยแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าเส้นใยเนี่ยไม่ได้เอามาทำเป็นเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับแต่ไปทำอะไรได้อีกบ้างเดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบทั้งหมดนี้กันเลยเพราะว่ามีคำถามที่น่าสนใจจากเพื่อนๆทางบ้านเพียบเลยล่ะครับไปฟังกันครับ
หนูอยากรู้ว่าขนสัตว์คือเส้นใยหรือเปล่าคะ
หนูอยากจะรู้ว่าทำไมนักฟุตบอลถึงไม่ใส่เสื้อธรรมดาเตะฟุตบอลคะ
เส้นใยมีกี่ชนิดและเส้นใยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
โอ้โห มีแต่คำถามที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับงั้นเราไปทำความรู้จักกับเส้นใยกันเลยดีกว่าครับ เส้นใยนะครับคือโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งครับที่มีโครงสร้างแล้วก็ลักษณะที่เป็นเส้นยาวครับเหมาะที่จะนำมารีดแล้วก็ปั่นให้ออกมาเป็นเส้นใยหรือว่าเส้นด้ายนะครับเหมาะที่จะนำมาทำเป็นสิ่งทอไม่ว่าจะเป็นผ้าที่เป็นผืนเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มถุงเท้าหรือว่าชุดเครื่องนอนนะครับแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่สามารถนำมาทำเป็นเส้นใยเนี่ยมีหลากหลายชนิดเลยนะครับโดยเราสามารถแบ่งสิ่งที่สามารถนำมาทำเป็นเส้นใยได้สามกลุ่มครับถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างตามพี่ข้าวมาเลยครับจะพาไปดู เส้นใยกลุ่มแรกนะครับคือเส้นใยธรรมชาติชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเส้นใยพวกนี้ก็มาจากพืชสัตว์แล้วก็หินแร่ชนิดต่างๆครับโดยเส้นใยจากพืชเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นใยฝ้ายที่มาจากปุยฝ้ายที่อยู่ในต้นฝ้ายนะครับมีคุณสมบัติที่นุ่มโปร่งสบายระบายความร้อนดีจึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ชุดเครื่องนอนนะครับ เส้นใยนุ่นมาจากเมล็ดของต้นนุ่นมีคุณสมบัติที่นุ่มดูดความชื้นต่ำมีน้ำหนักเบาแถมยังทนต่อเชื้อราแล้วก็แมลงนะครับจึงนิยมนำมายัดพวกหมอนเบาะฟูกแล้วก็ตุ๊กตาให้ความอ่อนนุ่มครับเส้นใยลินินนะครับมาจากเปลือกของต้นแฟลกซ์นะครับมีคุณสมบัติที่ระบายอากาศได้ดีแล้วก็ซับน้ำได้ดีจึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ผืนผ้าครับ เส้นใยสับปะรดมาจากใบของสับปะรดครับซึ่งเส้นใยประเภทนี้มีความเหนียวจึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าที่มีความเหนียวนั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นเส้นใยที่ได้มาจากสัตว์นั่นเองซึ่งก็นำมาจากขนสัตว์ครับไม่ว่าจะเป็นขนแกะหรือว่าขนแพะครับโดยมีคุณสมบัติที่ เก็บความร้อนได้ดีครับจึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อกันหนาวนั่นเองครับนอกจากขนแกะแล้วก็ขนแพะนะครับเรายังมีเส้นใยไหมที่ได้มาจากรังไหมซึ่งก็คือการที่หนอนไหมนะครับพ่นเส้นใยออกมาห่อหุ้มตัวเองเป็นดักแด้ครับโดยเส้นใยชนิดนี้นะครับพอมาทำเป็นผ้าเราจะเรียกว่าผ้าไหมครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ทั้งสวยงามสวมใส่สบายแต่ก็มีราคาแพงครับ ส่วนเส้นใยธรรมชาติชนิดสุดท้ายนะครับคือเส้นใยที่ได้จากหินแร่ธรรมชาติครับคือการนำเอาหินแร่ธรรมชาติเนี่ยมารีดแล้วก็ปั่นออกมาเป็นเส้นใยที่มีความทนทานทนทั้งสารเคมีทนทั้งความร้อนนะครับแถมยังไม่นำไฟฟ้าอีกด้วยเพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมนำมาทำเป็นชุดดับเพลิงแล้วก็ผ้าฉนวนกันไฟฟ้าครับเส้นใยกลุ่มต่อมาครับเราเรียกมันว่ากลุ่มเส้นใยสังเคราะห์ครับเกิดจากการที่มนุษย์เราเนี่ยสังเคราะห์ขึ้นมาทางเคมีครับตัวที่คุ้นเคยมากๆตัวแรกคือเส้นใยไนลอนครับเกิดจากการทำปิโตรเคมีครับโดยเส้นใยไนลอนเนี่ยนะครับจะมีคุณสมบัติที่มันเงาโปร่งแสงครับแต่ว่าเราสามารถนำมาทำให้มันขุ่นแล้วก็ทำให้มีสีสันต่างๆได้นะครับนอกจากนี้ไนลอนยังมีคุณสมบัติที่ทนทานนะครับทนต่อการขัดสี แมลงแล้วก็เชื้อราครับเมื่อเรานำเส้นใยไนลอนมาทำเป็นเสื้อผ้านะครับจะได้เนื้อผ้าที่แข็งแล้วก็ทนทานครับแต่ระบายอากาศไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าบางชนิดที่ต้องการความทนทานครับหรือว่าพวกถุงเท้าแล้วก็ถุงน่องนั่นเองครับเส้นใยสังเคราะห์อีกชนิดหนึ่งนะครับคือเส้นใยโพลีเอสเตอร์ครับซึ่งทำมาจากกระบวนการปิโตรเคมีโดยเขาจะเอาเม็ดพลาสติกนี่แหละครับมารีดให้เป็นเส้นใยครับโดยเจ้าเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับจะมีคุณสมบัติที่มันเงาไม่อมความชื้นเบาใส่แล้วยับยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นขุยได้โดยเขานิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้ากีฬานะครับชุดเครื่องนอนผ้าม่านแถมยังเป็นส่วนที่ซึมซับน้ำในแพมเพิร์สด้วยล่ะครับ มาถึงเส้นใยกลุ่มสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกลุ่มกึ่งสังเคราะห์ครับก็คือการที่นำเอาสารจากธรรมชาติมาปรับปรุงโครงสร้างนะครับด้วยวิธีการทางเคมีครับตัวแรกคือเส้นใยเซลลูโลสอะซิเตตซึ่งได้มาจากพืชนี่แหละครับนำไปทำปฏิกิริยากับกรดเข้มข้นนะครับจนได้เป็นเส้นใยที่มีความคล้ายกับเส้นใยธรรมชาติที่ได้มาจากพืชสามารถนำมาทำเป็นเนื้อผ้าที่มีความนุ่มเงามันอย่างผ้าแพรต่วนได้ครับ เส้นใยกึ่งสังเคราะห์อีกชนิดหนึ่งนะครับคือเส้นใยเรยอนครับซึ่งเกิดจากการที่นำเอาพืชมาทำปฏิกิริยากับสารเคมีครับจนได้เส้นใยที่ คล้ายกับเส้นใยไหมเราจึงเรียกมันว่าไหมเทียมเลยล่ะครับมีคุณสมบัติที่นุ่มมันเงานะครับเราเอามาทำเป็นเสื้อผ้าที่เรียกมันว่าเสื้อผ้าไหมเทียมได้นะครับแล้วก็มาทำเป็นผ้าม่านแล้วก็ผ้าคลุมโต๊ะได้อีกด้วยละครับโอ้โห น้องๆเห็นไหมครับว่าเส้นใยเนี่ยครับมีอยู่มากมายหลายชนิดเลยแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นเสื้อผ้าแล้วก็สิ่งของต่างๆที่หลากหลายเลยครับน้องๆลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับว่ามีอะไรที่ทำมาจากเส้นใยอีกบ้าง
ไหนไหนใครจะทายถูกบ้าง ว่าภาพไหนทำจากเส้นใย คำตอบก็คือ ทั้งสามอย่างเป็นเส้นใยทั้งหมดเลย เพราะทิชชู่เปียกมีทั้งทำมาจากผ้า เส้นใยธรรมชาติ และเส้นใยสังเคราะห์ ที่ผสมน้ำหรือน้ำยาทำความสะอาดเอาไว้ ส่วนเทปแบล็กซีนหรือเทปผ้า ก็ทำมาจากเส้นใยชนิดพิเศษ แล้วเคลือบด้วยพลาสติกทำให้เป็นเทปที่มีความเหนียวทนต่อแรงดึงได้ดีมาก ส่วนกรอบรูปหน้าน้องแมว คือการนำเส้นใยสังเคราะห์มาประดิษฐ์เป็นรูปหน้าแมว โอ้โห เหมือนน้องแมวจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ
อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย <coughs> ช่วยด้วย
ไอ้ไฟไหม้ไฟไหม้อ่ะนั่นมันเสียงน้องผีเสื้อ หรือว่าจะติดอยู่ข้างในด้วยครับหัวหน้าเฮ้ย
ไฮ
อะ
ว่าไงนะ รอก่อนนะน้องผีเสื้อพี่หมึกกำลังไปช่วยแล้วเราต้องไปเอาผ้ามาคลุมตัวน้องผีเสื้อกันไฟเอาไว้แล้วเราค่อยพาน้องผีเสื้อออกจากกองเพลิงได้อย่างปลอดภัยตามสูตรฮีโร่แบบเรา นี่ได้ผ้าแล้วมาแล้วน้องผีเสื้อรอก่อน
โอ๊ยโอ๊ยช่วยที ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่หมึกมาช่วยน้องผีเสื้อแล้วฮะนี่คุมผ้าไว้นะเดี๋ยวพี่หมึกพาออกไปเองเฮ้ย
โอ๊ย ฮะ ว้าย ไฟไฟไฟลุกผ้าแล้วว้าย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยไฟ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 ไหม้ผ้าเอาเอาเอาโอ้ร้อนอีกโอ้ยเอาจะออกไงเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยไฟดับแล้วเรารอดแล้วจะน้องผีเสื้อ
โอ้โห แล้ววันนี้เราก็มีผ้าถึงสี่แบบเลยครับที่จะมาประชันกันในวันนี้ว่าจะสามารถผ่านบททดสอบสุดโหดหินของเราไปได้หรือไม่ เริ่มที่ด่านแรกกันเลย
เมื่อเทน้ำลงไปในผ้าแต่ละผืนจะเป็นยังไง
โอ้โหโอ้โห ดูที่ผ้าลินินกับโพลีเอสเตอร์สิครับน้ำไหลผ่านไปได้เยอะมากไหลเป็นน้ำตกเลยครับ แต่ผ้าฝ้ายกลับไม่มีน้ำซึมผ่านลงไปเลยสักหยดนะครับเนี่ยนี่เก็บน้ำไว้หน้าแล้งมาครับแล้วตอนนี้ผ้าแต่ละผืนของเราก็เปียกชุ่มกันทั่วหน้าเลยนะครับแต่ก็ดีแล้วครับพอด่านต่อไปเราก็จะนำผ้าพวกนี้ไปตากไว้แบบนี้นั่นเองแล้วมาดูกันสิว่าใครกันแน่ที่จะช่วงชิงตำแหน่งสุดยอดผ้าแห้งไวดีเด่นไปครอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผ่านไปสิบนาทีผ้าฝ้ายกับผ้าลินินยังเปียกหมาดๆอยู่เลยครับแต่ผ้าโพลีเอสเตอร์และผ้าไนลอนเริ่มแห้งแล้วดูจากกระดาษทิชชู่ที่เปียกน้อยกว่า เฮ้ยแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายไฟโลกันที่เราจะเอาผ้าแต่ละผืนมาลุยเข้าไปในเปลวไฟอันร้อนแรงครับ โอ้โห ผ้าฝ้ายกับผ้าลินินลุกไหม้เร็วมากครับส่วนผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้าไนลอนลุกไหม้เป็นยางเหนียวเหนียวเหมือนกันเลยครับน่าเสียดายมากครับคงไม่มีใครพิชิตด่านไฟโลกันสุดโหดของเราได้แล้วแม้แต่ผ้าสีผืนนี้ก็ด้วย
เฮ้ย อย่าเพิ่งแน่ใจไป ยังมีผ้าม้ามืดอย่างผ้าใยแก้วมาด้วยนะ
<laughs> โอ้โห เปลวไฟอันร้อนแรงทำอะไรผ้าใยแก้วไม่ได้จริงๆด้วยครับ แบบนี้ก็ชนะเลิศไปในด่านนี้ไปเลย
อ่าจากด่านทดสอบทั้งหมดของเราน้องๆก็จะเห็นได้ว่าพอเทน้ำลงไปในผ้าลินินกับผ้าโพลีเอสเตอร์น้ำไหลผ่านได้ดีมากเพราะผ้าลินินมีลักษณะเนื้อผ้าที่เป็นรูพรุนน้ำจึงไหลผ่านได้ดีส่วนโพลีเอสเตอร์เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นทำให้มีช่องว่างให้น้ำไหลผ่านไปได้ดีเช่นกันส่วนผ้าฝ้ายที่เราเห็นน้ำไม่ซึมผ่านก็เพราะเนื้อผ้ามีความถี่มากแต่เนื้อผ้ามีความนุ่มส่วนที่ผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้าไนลอนแห้งไวกว่าผ้าชนิดอื่นๆก็เพราะผ้าทั้งสองชนิดต่างมีคุณสมบัติที่ไม่ดูดความชื้นจึงทำให้เมื่อเปียกแล้วจะไม่ซับน้ำไว้ทำให้แห้งได้ไวและผ้าใยแก้วที่ไม่ลุกติดไฟได้นั้นก็เพราะทำมาจากวัตถุดิบที่ใช้ทำแก้วอย่างซิลิก้าที่มีคุณสมบัติที่ทนความร้อนสูงได้แต่ไม่เหมาะจะนำมาทำเป็นเสื้อผ้าเพราะมีความระคายเคืองผิวมาก
โอ้โห โอ้โห ดูดูดู นี่โกรธใครมาปะเนี่ย ดึงซะเสื้อขาดเลยอ่ะอ่ะอ่ะชอบดึงนักใช่ไหมะงั้นลองดึงเสื้อตัวนี้ดูเซ
เฮ้ย เฮ้ยเย้ยเฮ้ยพยาโอ้ย ดึงยังไงก็ไม่ขาดสักที เจ้าเสื้อทนทายาทเนี่ยทำมาจากอะไรกันแน่ เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะอยากรู้ใช่ไหมะงั้นก็ลองดูสิ
เริ่มจากเส้นใยคอตตอนนี้ก่อนเลย ลองถ่วงด้วยเหล็กครึ่งกิโลดูสิว่าจะทนได้สักเท่าไหร่
ก้อนแรกไม่เป็นไร พอก้อนที่สองเท่านั้นแหละขาดผึงเลยครับ ทีนี้มาดูเส้นใยไหมสวยๆนี่บ้างสิว่านอกจากสวยแล้วจะเหนียวหรือเปล่า ก้อนแรกยังไหวอยู่ โอ้โหพอวางอีกครึ่งกิโลก็ขาดเลยครับ แล้วเส้นใยสับปะรดนี่ล่ะได้ข่าวว่าเหนียวมากเหรอเราอะฮะขอลองดูหน่อยแซ โอ้โห ก้อนสามมาแล้ว ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยก้อนสี่ก็ยังไหวอยู่งั้น เพิ่มเหล็กเป็นก้อนละหนึ่งกิโลไอ้ ไม่ไหวครับขาดจนได้ โอ้โหเส้นไหนๆก็ขาดกันระนาวแบบนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่เส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วล่ะ นี่ใส่ไปโลครึ่งแล้วนะ ยังชิวๆอยู่เลย เส้นใยตัวนี้สี่ก้อนเข้าไปแล้ว ยังไม่ขาด งั้นเพิ่มเป็นเหล็กหนึ่งกิโลไปเลยละกัน เกินไปปะเนี่ย รับได้สบายๆเลยครับ งั้นใส่ไปอีกก้อนดูเซ โอ้โห ต้องใช้เหล็กหนักถึงหกกิโลกรัมเลยนะครับ ชัดเลยว่าเสื้อกีฬาทนทนทำมาจากเส้นใยนี้นี่เอง
โอ้โห ที่เส้นใยโพลีเอสเตอร์รับน้ำหนักได้มากถึง หก กิโลกรัม เพราะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่ถูกผลิตขึ้นมาจากเม็ดพลาสติก ทำให้เป็นเส้นใยที่มีคุณสมบัติแข็งแรง ทนทาน มีความเหนียว และมีความยืดหยุ่นมาก จึงเหมาะที่จะนำมาทำเป็นเสื้อกีฬาที่ต้องการความทนทาน และความยืดหยุ่นสูง เพราะผู้สวมใส่ต้องการความคล่องตัว และอาจต้องเจอกับการเสียดสีที่รุนแรงจากการเล่นกีฬาได้นั่นเอง อ่าน้องๆครับพี่ข้าวกำลังจะซักผ้าพอดีเลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะซักผ้านะครับเราก็ต้องแยกผ้าด้วยนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยต้องการการดูแลรักษาที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของเส้นใยที่นำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยจะต้องดูแลยังไงไม่ยากเลยครับเราดูที่ นี่ครับเรียกว่าป้ายแคร์ครับซึ่งในป้ายแคร์เนี่ยก็จะบอกว่าเสื้อตัวนั้นเนี่ยผลิตมาจากเส้นใยชนิดไหนนะครับอย่างเจ้าเสื้อกีฬาตัวนี้ก็ผลิตมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ครับ ส่วนเจ้าเสื้อยืดตัวนี้นะครับก็ผลิตมาจาก cotton หรือว่าเส้นใยฝ้ายนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับก็บอกด้วยว่าเราต้องดูแลเสื้อตัวนั้นยังไงนะครับทั้งในรูปแบบของข้อความแล้วก็สัญลักษณ์ด้วยล่ะครับ นอกจากเส้นใยเนี่ยจะนำมาทำเป็นเสื้อผ้าแล้วนะครับยังสามารถนำไปทำเป็นอย่างอื่นได้หลากหลายเลยนะครับอย่างในรถยนต์เนี่ยน้องๆรู้ไหมครับเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าตั้งแต่ เข็มขัดนิรภัยพรมเบาะหรือแม้กระทั่งผนังของหลังคาเนี่ยก็เป็นโพลีเอสเตอร์ทั้งนั้นครับหรือแม้แต่กระทั่งในชั้นในสุดของยางรถยนต์เนี่ยนะครับก็ทำมาจากเส้นใยที่มีความแข็งแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆทำให้ยางของเรานะครับคงรูปอยู่ได้ครับนอกจากนี้นะครับเส้นใยเนี่ยยังนำไปใช้ในการทำเชือกครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กที่เราใช้กันในงานทั่วไปนะครับหรือว่าเชือกขนาดใหญ่ๆครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างหรือว่าขนส่งนะครับนอกจากนี้ยังใช้ในงานประมงด้วยที่ชาวประมงเนี่ยนำไปทำเป็นแหแล้วก็อวนใช้ในการจับสัตว์น้ำนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเส้นใยเนี่ยจะมีอยู่เยอะแยะมากมายแถมยังใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามทางวิทยาศาสตร์ที่สนใจแล้วก็สงสัยนะครับสามารถที่จะส่งคลิปมาแชร์ให้ทาง Facebook Fanpage คิดวิทย์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่ข้าวจะนำมาเล่าเป็นเรื่องราวสนุกๆในครั้งต่อไปอย่างแน่นอนครับ
อืดแฮ
หนึ่งสองชึบ
ฮูฮู
อ่าอันหนึ่งอันสอง
หัวหน้าครับทำไมเราไม่แต่งตัวเหมือนเจ้าพวกนั้นล่ะครับ
ไม่ละไม่แนวเลยพวกเนี้ยแต่งแบบพวกเราอะเท่ดีออกเด่นดีด้วยคนมองกันทั้งสนามเลยเห็นไหม <laughs> ว่าแต่นี่นี่ชุดชุดนายเขาเรียกว่าอะไรเหรอเท่จัดเลยนะเนี่ย
โอ้น่าจะชุดกันฝนครับหัวหน้า
อ่าชึบรับไปนอน
อย่ามัวแต่คุยพวกเราเริ่มเกมแล้ว ฮึมแน่จริงก็แย่งให้ได้สิวู้ฮู้
นี่นี่โอ้โหยหน่อยเจ้าพวกแมลงไวเกินไปแล้ว
เอาดวงรับไปเลย
ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่วิ่งตามไม่ทันสักทีโอ้ยทำไมมันวิ่งยากจังเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยชุดนี้มันคับแคบ
เอาพึ่งจัดไป
ชึบ จัดให้เต็มข้อเลยนี่
โอ้
โอ้โหทีมแมลงนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ
เย้สุดยอดไปเลย
สุดยอด
เย้เก่งมากทุกคน
โอ้ย ร้อนชะมัดเลยขยับตัวก็ยากจัง
ใช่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 ฉันวิ่งตามไม่ทันเลยอะแล้วดูพวกแมลงสิพลิ้วไหวกันทุกตัวเลย
เหงื่อก็ไม่เห็นสักหยดเนี่ยดูตัวชุ่มไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
เอาเอาปะโทฝนตกอีกชุดฉันหนักมากเลยเนี่ยมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เย้ดีจังฉันว่าแล้วฝนต้องตก ดีที่เตรียมมาไม่เปียกฝนด้วย
ได้ไง
พวกนายมองอะไรกันนะ
ไม่ไม่เปียกหรอเอาชุดนายมาเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยอันนี้ยังหนักโอ้ยยังเปียก
ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่
มานี่เลยมานี่เลย
เอาเสื้อกันฝนมาเดี๋ยวนี้
พวกนายรอฉันด้วยสิแม่รอกันรอกัน